ก็สวัสดีครับพบกับ ผมเหมือนเดิมนะครับ ช่องรักคุงเด็กสกลพลภูทร วันนี้ก็ไม่มีงานนะครับ ก็จะขยับรถ ไปจอดข้างในครับ เพราะว่าข้างนอกใกล้ถนนนะครับ กลัวเขามาขโมยน้ำมันนะ รถปาติกนะครับ แกกับกระบินนะฮะก็จะขยับรถให้แก ของผมก็จอดใกล้ถนนนะครับ กลัวเขา ขโมยน้ำมันนะครับฝาถังไม่มีกุญแจล็อก ก็จะขยับเข้าไป เดี๋ยวให้ เฟรมมาขยับ ให้นะ จอดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ไม่มีงาน ส่วนบางคนเขาก็จะเอารถ เข้ามาจระบีป่าคลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ส่วนรถเราก็ได้ ทำการเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแล้ว ก็เราจะขยับกันนี้ก่อนนะครับ ขยับคันนี้ เป็นถุงลมนะครับเพลาเดียว นี่ ยกล้อได้ เครื่อง P11 C ถังน้ำมันก็แบบใหญ่นะครับ400 ลิตร ล้อก็เป็น ล้อมิเนียมนะครับ ล้อมิเนียมหมดทุกล้อเลยครับคันนี้ ก็อย่างก็เป็นมิเนียม เครื่อง P11 คันนี้แต่ก่อนเป็น12ล้อนะฮะ12ล้อ แต่ก็เอามาตัด
อาตีไปเอาไอ้บ่เฮ็ดผมไม่บ่วะ ผมบอกว่าไม่บ่วะไอ้ยะ
ใช่ตัวขยับให้เราหน่อยเด้อ
ไหนขั้นใด
ของเราเอามาไว้นี่แหละ
ตอนนี้แล้วเนาะ
เราจะเอามาต่อดักตัวก็เอาของเรามาต่อดักเนี่ย เราจะถ่ายคลิป ลง YouTube กันนะ นี่ครับ
รูปเติมน้ำมันเนี่ย
หกล้อก็ จะมาเติมน้ำมันนะฮะ
เอาจอดนี่เขาก็วนบ่ได้
นั่นเนี่ย จอดกลางลานเลยก็ได้
จอดตัวดากสองคันเลยบ่ ฮะตัวดากเบอร์ที่ก็ตัวดากคันนี้เลยบ่
ได้
อันนี้เอาไปให้เขาวนเนาะ เติมแล้วว่าลง
นี่ครับเราก็จะเอาเทรลเลอร์ ออกมาจอด ต่อตูดคันนี้ไว้นะครับ ช่องนี้ก็เอาไว้ให้รถพวนเติมน้ำมันนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่นะครับงานก็น้อย งานน้อยก็แบ่งงานให้หกล้อวิ่งครับ ส่วนรถดำก็เอาไว้ดำเหล็กฮะ งานก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รถก็ จอดเยอะนะครับ วันนี้ก็ได้งานวิ่ง6คันนะครับ6คันก็เป็นรถไม่มีดำหมดเลย ส่วนรถดำก็จอดรองานนะฮะ นี่ครับ ต่อไปก็จะเอาคันผมออกมาจอดข้างนอกนะครับ เดี๋ยวให้เฟรมขับออกมาให้นะฮะ รถผมก็ล้างไว้เรียบร้อยนะครับ ล้างหัว ล้างหางไว้เรียบร้อย เราก็จะเอามาจอดข้างนอกครับ เพื่อความปลอดภัย นี่ไฟท้ายซิ่งนะครับ ไฟท้าย <laughs> ล้อก็ผมก็ได้เอาสีพ่นนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก นี่ครับคนขับ เดี๋ยวเราล็อกรถไว้ก่อน
โอ้งามมาก
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขยับรถเข้ามาจอดด้านในฮะ ก็อย่าลืมกด
โอ้งามเลย
ไลค์
มามาสิถ่ายให้
กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ไปยืนไปยืน <laughs> จับ